สวัสดีค่ะ JK โน มาแนะนำบ้านสวนนะคะ พร้อมที่ดิน สิบ ไร่ หนึ่งงาน สิบเจ็ด ตารางวานะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ที่ดินแปลงนี้มีโฉนดนะคะ ทุกคน น้ำไฟพร้อมเลยนะคะ ติดถนนลาดยางนะคะ วิวภูเขาด้วยนะคะ ทุกคน บ้านสวนพร้อมที่ดินนะคะ อยู่ในแหล่งของชุมชนค่ะ วิวเขาสวยๆนะคะ บรรยากาศดีๆค่ะ ติดถนนทั้งสองด้านเลยนะคะ ติดถนนลาดยางนะคะ กว้าง สองร้อย เมตรค่ะ เดินทางได้สะดวกนะคะ ใกล้ตลาดค่ะ ใกล้ร้านค้า ร้านอาหารนะคะ ใกล้แหล่งท่องเที่ยวมากมายเลยนะคะ ทุกคน อยู่ในเขตชลประทานนะคะ มีแหล่งน้ำอย่างอุดมสมบูรณ์เลยค่ะ ที่ดินเป็นที่ราบนะคะ ปลูกต้นมะพร้าวไว้หลายร้อยต้นแล้วนะคะ ในตอนนี้นะคะ ในที่ดินก็ดินดีนะคะ เหมาะสำหรับทำสวนทำการเกษตรนะคะ ขุดโคกหนองนาก็ได้นะคะ หรือว่าจะทำเป็นบ้านพักต่างอากาศก็ดีนะคะ ทุกคน ในบ้าน ในที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็จะมีบ้านอยู่หนึ่งหลังนะคะ เจ้าของบอกว่าแถมให้ฟรีไปเลยค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ ก็มีสองห้องนอน หนึ่งห้องน้ำนะคะ ที่ดินโฉนดท่านใดกำลังมองหาอยู่นะคะ ก็สามารถติดต่อเข้าไปได้เลยนะคะ เขานัดเข้าไปรับชมกันได้ในทุกวันเลยนะคะ ทุกคน ระยะทางนะคะ จากกรุงเทพสายใต้ใหม่นะคะ มายังที่ดินแปลงนี้นะคะ แปดสิบหก กิโลเมตรนะคะ ระยะทางจากตัวอำเภอโพธารามนะคะ มาจากมายังที่ดินแปลงนี้นะคะ เพียง สิบแปด กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ที่ดินตั้งอยู่ที่ตำบลเขาชะงุ้ม อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีค่ะ ราคาไร่ละ สามแสนเจ็ดหมื่น บาทนะคะ สิบ ไร่ หนึ่งงาน สิบเจ็ด ตารางวานะคะ ทุกคน มีโฉนดสามารถโอนได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายเลยนะคะ สนใจก็ติดต่อไปได้นะคะ ที่เบอร์โทรใต้คลิปนี้นะคะ มี ไอ ดี ไลน์ ด้วยนะคะ ทุกคน สนใจคุยรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ หรือว่านัดชมที่ดินก็ติดต่อเจ้าของได้โดยตรงเลยนะคะ ทางเบอร์โทรใต้คลิปนี้นะคะ ทุกคน สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอลากันไปก่อนนะคะ พบกับ JK โน ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ